จะเป็นยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อาการเป็นยังไง นะ
เอามันก็ดีใจ
มันตื่นเต้นเหรอ
ดีใจเอารออะไรอะพี่
มาเด็กผมบอกให้
อะ
โล
ไม่ไม่มีอะไรแล้วพี่ไม่มีอะไรแล้ว
โอเคก็เปิดมาแล้ว
พี่ตอมอเลยตอตมอเนี่ยเลยเหรอ
อะไร
นะ
มีตมอเนี่ยเลยเหรอ
วันนี้ไม้พร้อมมาหรือเปล่าอ่ะไม้พร้อมมาหรือเปล่าประเด็นอ่ะอ๋อ
ไม่ไม่ไม่พร้อมได้ไงอ่ะ มาขนาดนี้
เรื่องปมสปปมสไป
เมื่อเมื่อเหลือเหลือยาวิ่งให้พี่สักขวดไหม
พี่อยากได้เหรอ
ใช่ใช่มันยิงมันยิงแล้ววิ่งไงแต่ยากันตัน
ไม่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 คุ้มยากันตันไม่มีพี่เขาทำไม่ทัน
ยากันตันยากันตัน
แค่ยาวิ่ง
บัสบัส
อ่ะคืองี้เดี๋ยวผมผมบอกให้ฟังตรงนี้ไม่มีใครโกโปรเนาะ
ไม่มีใครโกก็เฮี้ยแล้วกูโกแล้วไอ้สัตว์ผาย โอ้กินยังไงหมดวะเนี่ยบอกพี่โบว่าพี่โบสตรีมแล้วนะ ตอนมาแล้วตอนมาแล้วตอนมาแล้ว
เจนก็มาด้วยเหรอครับเนี่ย
เจนนุ่นโบเหรอ
จะชิงบ้านหลังไหนครับเนี่ย
สวัสดีค่ะนี่ทั้งสองท่านไปยืนประกบลุงหน่อยได้ไหมคะยังขอถ่ายรูปหน่อย
โอ้โห ซอหลานลุงแม็ก
ประกบ
พี่เปาพี่เปา
ลุงใหญ่เลยค่ะสามคนเลยค่ะ
ลุงลุงลุงครับลุงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงช่วย ลุกลุกปั้นให้หน่อยได้ไหมครับยืนนิ่งๆครับ ลุงครับลุง ลุงครับ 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 แก่แล้วหูตึงอะเข้าใจได้อยู่พี่ เอาแบบนี้ก็ได้
ไม่ได้ stream อยู่ อยากดูปะ
อันนี้
ทักทายแฟนคลับได้เลย
ลงลงลง
เนี่ยทักทายแฟนคลับได้เลยเนี่ย
ดิส
สวัสดี
คุณในดิสหน่อยได้ไหมลุงกดยินด้วย
มาซื้อคอม
เดี๋ยวยังไม่ซื้อวันนี้ครับเดี๋ยวผมไปดูบัตรเรื่องบัตรเครดิตก่อน
เอาเหรอโอเคไอ้ปั๊บเปิดไฟเปิดไฟโซนดังพี่หน่อยน้องทำอะไรพี่ครับถ่ายรูปเหรอ
เปล่า
โอเค
ผมอยากเข้าแก๊งพี่ด้วย
เข้าแก๊งพี่เหรอ โว้ว โอเค
ว่าไง โทษทีครับคุยธุระอยู่
มามาถ่ายรูปป่ะ ต้องถ่ายรูป
ถ่ายรูปครับลุงถ่ายรูปครับลุงใช่ครับ
ไอเวทมันดิ
โอเคเจอกันน้องชายบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ขอกล้องชัดหน่อยครับ
ฮะ
สวัสดีครับทุกคนครับ
เอาจากโอเครู้แล้วเขารู้แล้วเขาเลิกพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว โอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
มันใช้ท่าอีโมดไม่ได้
อะไรไปนะ
ไอ้กิ้งก่าไปไหนอะพี่เปา
ลุงแถวเนี้ยลุง
เราเราต้องยืนอีกนาน
เออเรายืน
เราเราต้องยืนเราต้องยืนเป็นบอยแบนด์จนถึงเมื่อไหร่อะ
ลุงลุงรบกวนเขาเข้าดีที่เขาเรียกนะครับ
เข้าแล้วเนี่ยแต่กูดึงไม่กูลงไปไม่ได้อะดิ อยู่ข้างบนน่ะชื่อ D G D F G F D G D F G อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน ผมก็เข้าไม่ แป๊บนะ
ทำไมคนข้างผมเสียงหล่อจังวะ
ชื่อห้องประชุมชิงบ้านครับ เข้าได้ครับ
ห้องไหนครับลุง
ลุงเข้าได้ครับ ห้องประชุมชิงบ้านไงลุงเห็นไหม
รีซอร์เหรอ
ใช่พี่มันเขียนว่า private อ่ะมารีอ่ะ
เปาลุง
อันนี้ Discord หรือว่าอะไรอ่ะ
เออลุงชมมึงมึงเสียงหล่อไง
ลุงแม็ก
อ๋อ Discord
พี่
เอาคอ
อะไรนะ
ในเฟซ
ลุงแม็กชมผมด้วย
ทำไมอ่ะชมแล้ว
ลูกก็ได้ยืนข้างๆลุงแม็กอะ
แล้วไงเขาชมแล้วไงหามแข็งหรอหรือว่าไง จะเป็นยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อาการเป็นยังไงนะ
เอามันก็ดีใจ
มันตื่นเต้นเหรอ
ดีใจเอารออะไรอะพี่
มาเด็กผมบอกให้ ลุง
ครับ
ได้ยังได้ยังไอซอเป็น เอฟ ซี ลุงนะ
ขอบคุณครับ
ใช่บอกว่าลุงชมผมด้วยอะไรเงี้ยตื่นเต้นใหญ่เลย
<laughs>
ลุงเข้าเทสมาทิ้งเอาไว้ได้ไหมครับเข้ามาได้ไหมผมให้ยศ
เข้าแล้วเข้าเข้าเข้าแล้วเข้าทีมมาแล้วอยู่ข้างบนเลย เข้าอ๋อห้องประชุมบ้าน เข้าแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่ลุงต้องฟังครับ
ต้องฟัง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ส่วนผมจะขอจัดการธุระ โอ ซี ก่อน
ไอซอเราจัดการแต่ละ โอ ซี ป่ะกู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 กินข้าวคา stream อ่ะไอ้เหี้ย
เอาก็เมื่อกี้ผมที่ผมยืนยืนต่อแถวอยู่ผมกินข้าวนะเพิ่งอาบน้ำเสร็จด้วย